ก็เป็นว่าเรียบร้อยนะครับ หูอันนี้เฮานะครับนี่ครับ อ่า ฝาปิดอันนี้ก็ยังบ่แม่นของหลังนี้เด้อครับเด้อผมเอาอีกหลังหนึ่งมาใส่ให้พี่น้องเฮาเบิ่งก่อนครับ นี่ครับ ไม้คือกันเด้อครับ นี่ครับ มันก็เลยหลวมๆแหน่นะครับนี่ครับเพราะว่าแต่ละหลังมันสิใส่กันบ่ค่อยได้นะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ยาวๆนี่ครับก็เอาไว้ผูกนี่ครับ ฝั่งข้างนอกผูกไม้ขัดงาม สวัสดีครับ อีสานบ้านหนองบัวสิมครับผม อ่า กะคือเก่านะครับ สืบเนื่องมาจาก เอฟ ซี เพิ่น อ่า บอกว่า ถักหูที่ใส่สำหรับ สอดไม้ขัดฝาปิดปากตุ้มนะครับนี่ครับ หรือว่าฝาเปาะเอานะครับ ให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าครับ มาครับทีนี้มาเบิ่งวิธีการถักกันนะครับ สำหรับเชือกผมใส่เชือกแบบนี้นะครับเด้อ อ่า ที่ผมใส่เป็นเบอร์ ยี่สิบเอ็ดเด้อครับอ่า ความยาวในการใส่นะครับ เอาทีละหูนะครับมันมีสองหูนะครับ เอาหูที่ บ่ได้ผูกไม้ขัดกับฝาเปาะก่อนนะครับเนาะเพราะว่าความยาวของเชือกมันสิบ่เท่ากัน อ่าตัวที่ผมที่ใส่อยู่ประมาณ เมตรห้าสิบครับผม พอเขาได้มาเมตรห้าสิบแล้วนะครับเนาะ ก็วัด สี่สิบห้าเซนแล้วผมก็จะ ผูกเป็นขอดเป็นปมไว้นะครับ นี่ครับสี่สิบห้าเซนครับ เนี่ยผูกไว้ที่เลยครับ ที่นี่เขาบอกเอาฟังที่มันยาวนี่ครับ นะครับเด้อฟังที่ยาวนี่ สอดใส่เข็ม ทีนี้เขาก็มาเบิ่งว่าเขาสิ อ่าใส่หูมงใดนะครับผมผมที่ใส่ผม อ่ามาร์กไว้แล้ว เนี่ยสอดเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวนะครับเด้อนี่ครับ เห็นบ่เนาะสอด สอดนี่นะครับติดติดขอบ ปากตุ้มนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับก็ดึงเลยครับ ดึงมา จนถึง ขอดที่เรามัดไว้นะครับปึ๊บนี่พอเขาได้ยังซี่แล้วฟังสัตว์นี่เขาก็บ่เฮ็ดอีหยังนะครับเพราะดึงบ่ให้มันรูดไปนะครับผูกไว้บ่ให้มันรูดไปนะครับเวลาเราดึง นี่ครับอุปกรณ์นะครับสำหรับผมครับ ไฟแช็กเฮานี่ครับใส่เป็นประโยชน์ครับนี่ครับ นี่ครับ ครับสอด แล้วก็มาสอดฝั่งนี้ครับกล้าว่าเขาเอาหูส่ำใดครับความห่าง กล้าว่าให้มันตรง เส้นทางนี้มันตรงขึ้นมานี่แล้วก็ลงตรงฝั่งทางนี้ของไฟแช็กนะครับ ก็สอดลงทางเก่าเลยครับ นี่ สอดจังซี่ครับ ทีนี้เขาก็เอาทับมาจังซี่ครับนี่ทับไปแช็คเลยครับ ให้เป็นเครื่องหมายคูณหรือว่ากากบาทนะครับนี่ครับ เขาก็มาสอดลงหูเก่าที่เขาสอดทีแรกนี่ครับ ที่มี นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ สอดไปจังซี่นี่ นี่ กลับมาทางเก่ามาสอดฝั่งทางนี้ครับ ฝั่งทางนี้ทีนี้ นะครับสอดเป็นเครื่องเครื่องหมายคูณหรือว่ากากบาทนะครับ แล้วก็มาสอดลงฝั่งทางเดิมอีกครับ สามรอบนะครับเลย นี่ นี่แล้วก็ ทับมาอีกครับทับมาสอดฝั่งนี้มันก็จะเป็นเครื่องหมายคูณครับ เครื่องหมายคูณหรือว่าเครื่องหมายกากบาท สอดขัดไปขัดมานะครับ นี่ครับ ครับมันเห็นไหมบ่ดอครับ นี่ครับ สามรอบเลยครับ สามรอบ นี่สามรอบ มันก็จะได้ข้างบนไฟแช็กนี่หกเส้นนะครับเด้อเครื่องหมายคูณสามเทื่อนะครับหกเส้นนะครับ สนเชือกสองสนนะครับมันจะอยู่คนละฝั่งกันเลยครับเห็นไหมครับ นะอยู่คนละฝั่งอย่างสี่ครับ ทีนี้ พอเขาได้อย่างสี่แล้วนะครับ เส้นที่บ่มีเข็มนี่ครับ วางไว้อย่างสี่นะครับ แล้วเอาเส้นที่มีเข็มนะครับ ทับบนเส้นที่บ่มีเข็ม แล้วก็สอดเข้านะครับสอดเข้าที่ กะ นี่ครับสอดหลอดมาอย่างสี่ครับ แล้วก็สอดใส่ตัวนี้ครับนี่นี่นี่ ที่เราเห็นเป็นตองไว้นะครับ อ่าคล้ายๆกับเขา ทักหู อ่า จอมแหนะครับนี่ครับ เขาเอื้อนทักดูกงูนะครับนี่ครับ ดึงแบบนี้มันสิบ่เข่าเท่าใดนะครับรอบแรกพอรอบสองเขาก็เอาฟัง ฟังนี่คือเก่าครับฝั่งที่บ่มีเข็มนะครับวางจังซี่คือกันครับคือเก่าครับ แล้วเอาฝั่งที่มีเข็มนี่ทับ แล้วก็สอดเข้าหูนะครับสอดคือเก่าสอดขึ้น แล้วก็สอด ใส่ตัวนี้บ่วงตัวนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ มันสิขัดกันครับ นี่ครับนี่ เขาก็ดึงนะครับทีนี้ครับ เดี๋ยวผมดึงไฟแช็กออกก่อน เขาเอ็ดสองอันจังซี่ครับมันอยู่เขาจึงดึงไฟแช็กออกแล้วครับเดี๋ยวผมจิทักให้เบิ่งอีกครับว่า ถักอะไรนี่ครับพอมัน สองรอบแล้วมันสิอยู่แล้วครับดึงไฟแช็กออกไปเลยครับเนี่ย นี่ครับ ทีนี้เราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับเอามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ นี่ เส้นนี้คือเส้นที่บ่มีเข็มนะครับ วางไว้ครับ แล้วเอาเส้นที่มีเข็มนี่ทับข้างบนจังซี่ครับ ทับข้างบน นี่ครับ วางไว้เส้นที่มีเข็มทับข้างบนแล้วก็สอด สอดปุ๊บนี่ครับ สอดเข้าบ่วงตัวนี้ครับนี่ เห็นไหมครับสอดเข้าบ่วงครับนี่ครับ ถักดวงงูนะครับนี่ครับ อันเดียวกันเลยนะครับกับถักหูจอมแหครับนี่ครับไปเบิ่งคลิปผมถักจอมแหอีกก็ได้ด้วยครับ ถ้ายังบ่เข้าใจนะครับ นี่ครับ ต่อมาก็นี่ครับ ทางที่บ่มีเข็มจะต้องเอามาพาดทางนี้ตลอดนะครับ เป็นทางเดียวนะครับ นี่ครับ แล้วก็สอดนี่ สอดนี่ครับนี่ นี่ คือฝั่งที่บ่มีเข็มนะครับ แล้วก็ดึงครับ อืม นี่ฝั่งที่บ่มีเข็มตอนนี้มาอยู่ทางขวามือผมมาอยู่ทางนี้ครับเฮ็ดคือเก่าครับนี่ครับ ฝั่งที่มีเข็มสอด เข้าห่วงอันนี้ครับ เข้าห่วงตรงช่องที่เขาดึงไฟแช็กออกนะครับ ทั้งหกเส้นนะครับแล้วเอา นี่ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับฝั่งนี้คือฝั่งที่ บ่มีเข็มนะครับนี่เขาก็จะวางจังซี่ครับ นี่ครับ แล้วเขาก็เอาฝั่งที่มีเข็มทับจังซี่ครับ แล้วก็สอด คือวางข้างบน สอดจังซี่ครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ นี่ มันจะคล้ายๆถัก นี่ครับแล้วก็ดึงคล้ายๆถัก ไอ้หูจอมแหนะครับนี่ครับ ทีนี้ฝั่งบ่มีเข็มมันสิมาอยู่ฝั่งนี้เลยครับนี่มาอยู่ฝั่งนี้เฮาก็เฮ็ดคือเก่าครับ มันสิสลับฝั่งไปเรื่อยๆครับ นี่ครับวางสี่ เอาเข็มสอดครับนี่ครับนี่ครับเห็นบ่ นี่นี่มันจะเป็นจังซี่ครับ ดึงครับ เห็นไหมครับมันจะเป็น คล้ายๆสลับดูกงูเนี่ยนะครับ ครับเฮ็ดไปเรื่อยๆจนสุดพี่นะครับพี่ เป็นสุดตัวนี้ครับนี่ นี่ครับ นี่ ฝั่งบ่มีเข็มวาง ฝั่งมีเข็มสอดครับนี่ สอดไว้เลย นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ดึงครับ อืม ยังไม่แน่นครับนี่ ฝั่งว่ามีเข็มวาง ฝั่งมีเข็ม สอด นะครับ เนี่ยมันทับกันอย่างนี้ครับ นี่ สังเกตฝั่งมีเข็มทับ เส้นที่บ่มีเข็มนะครับ ไปเรื่อยๆครับ จนสุดครับจนมันจนมันเฮ็ดต่อไปบ่ได้ครับ นี่ครับ ดึงแน่นๆเลยครับ ผมต้องใส่ถุงมือครับดึงให้มันแน่นมันจังบ่เจ็บมือครับแต่นี่ก็ยังเจ็บอยู่ครับ ระวังเชือกบาดมือครับเนี่ย ดึงครับ ดึงดึงให้มัน พอ ทอๆกันด้วยครับมันสิเป็นลายนี่ครับ ครับมันเป็นลาย นะครับ ด้านข้างมันก็เป็นลายครับ นี่ของผมใกล้น่าจะได้อีกจักรอบหนึ่งครับ ได้อีกรอบหนึ่งก่อน นี่ นี่ครับมันก็จะแน่นครับมันบ่อยากขยับครับ ทีนี้ ฝั่งที่มีเข็มก่อนครับสอดเข้าใต้นี่ครับ สอดเข้าที่สามเส้นที่เราสอดครับ สอดกลางนี่ครับเห็นบ่เห็นบ่ครับ สอดกลางนี่ครับ นี่ครับสอดกลาง ปึ๊บนี่ สอดกลางเข็มนี้ดึงออกไปเลยก็ได้ครับมันหลุดนี่เพราะว่าเขาจะผูกแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับเห็นบ่ นี่อย่างสี่ครับสอดเข้าไป สามห่วงสี่ครับ แล้วก็ผูกเลยครับรอบเดียวก็พอแล้วครับนี่ครับ ดึงแน่นๆครับ นี่ ดึงอยู่แล้ว ตัดครับ นี่ อันนี้ก็เห็นกันแล้วก็ผูกครับ นี่ครับนี่ครับ ผูกคือกันอึ๊บ อึ๊บนี่ก็ตัดเลยครับ นี่ เอาไฟแช็กจุดตรงนี้ก็ เป็นวันแล้วครับ นี่ บีบ อันนี้คือฟังหูสั่นนะครับเด้อ นี่เวลาจุดก็ระวังเรียบร้อยครับนี่ครับ นี่คือฟังหูสั่นครับ นะครับ เราก็จะได้หูนี่สำหรับเชือกสองเส้นนี่เราก็นะครับ บ่ต้องตัดออกนะครับบัดนี้ครับ เพื่อจะเอาไว้ผูกไม้ขัดงากับฝาเปาะนะครับไม้ขัดฝาเปาะนะครับ ก็เป็นว่าเรียบร้อยนะครับ หูนี่เฮานะครับนี่ครับ อ่า ฝาปิดอันนี้ก็ยังบ่แม่นของหลังนี่เด้อครับเด้อผมเอาอีกหลังหนึ่งมาใส่ให้พี่น้องเฮาเบิ่งก่อนครับ นี่ครับ ไม้คือกันนะครับ นี่ครับ มันก็เลยหลวมๆแน่นะครับนี่ครับเพราะว่าแต่ละหลังมันสิใส่กันบ่ค่อยได้นะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ยาวๆนี่ครับก็เอาไว้ผูกนี่ครับ ฝั่งข้างนอกผูกไม้ขัดงานะครับ ซึ่งวิธีผูกผมบ่ได้บ่ได้แนะนำให้เบิ่งนะครับเพราะว่าตุ้มหลังนี้มันยังบ่แล้วนะครับ นี่ครับเขาก็จะผูก ตอนนี้ไม้ผูกไม้ขัดงาเลยครับ ผูกคร่าวๆให้เบิ่งซื่อๆนะครับเด้อ อ่า ตัวนี้ก็ผูกฝาปิดนี่ครับ เอ สองสายนี่ เพราะว่ามันสิบ่ได้หล่นหายอ่า เอาแก้วเอาวางเลยครับเวลาเขากำลังก็ใส่เข้าไปเลยครับนี่ นี่ แค่สี่ครับ มันจะหลวมแน่เพราะว่ามันคนละหลังนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับเนี่ย สวยงามครับ โอเคนะครับเนาะ สำหรับ การถักหูปิดฝาเปาะนะครับเนาะเออนี่แหละ มันจะว่าไปไว้ไม่ขัดง่ายขัดง่ายเลยนะครับเออนี่ครับ เรียบร้อยครับ ครับถ้าบ่เข้าใจแนวใด สงสัยอย่างกะ สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้ตลอดนะครับเม่นมาถามไว้ใต้คลิปนะครับเนาะ และก็ฝากถึง เอฟ ซี อ่า สานแหหรือว่า อ่างานสานต่างๆนะครับเด้อ อ่า กะสอบถามเข้ามาได้ตลอดนะครับ ถึงสิบ่ค่อยได้ลงคลิปเกี่ยวกับการสานแห หรือว่าการสานผมรับปากว่าจะสาน เข่งใส่ปลา สานของลอย แต่ยังบ่มีเวลานะครับเด้อต้องขออภัยหลายๆตอนนี้งานตุ่ม มันหลายนะครับ อีกอย่างก็คือ อยากได้เงินไว้ เกี่ยวเข่าครับ <laughs> ก็เลยเร่งตุ่มได้จังหน่อยครับเฮ็ดแต่ตุ่มนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมและก็การติดตามนะครับโชคดีมีเงินใช้ รักษาสุขภาพด้วยนะครับเด้อเพราะว่าเข้าหน้าหนาวแล้วอากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะครับ สวัสดีครับ